หมายข้างรูปเหมือนหลวงพ่อก็จะมีฟอนต์นะครับหลวงปู่คำพันธ์นะครับ ฟอนต์ตัวเล็กนะครับ ลายมือช่างแกะนะ เรียวเล็กแล้วก็คม นะครับ แต่งกระหนกสวยงามนะครับ ผิวนี่ออกม่วงๆเลยนะ ออกน้ำมันก๊าซเลย ข้างบนก็มีอักขระตัวอูตัวม้าตัวอะนะครับ นี่สวยๆนะเผื่อใครสนใจนะครับเหรียญหลวงปู่คำพันธ์เมตตาบารมีปี 38 นะครับ องค์นี้นะ ผมเปิดไว้ 200 บาทรวมส่งนะครับ รับประกันแท้นะครับ 200 นะครับ หลังยันแบบนี้นะครับ ก็เป็นยันที่หลวงพ่อใช้ประจำนะครับ ลักษณะยัน นะครับ นี่ สวยเดิมนะครับ แล้วเห็นไหมคาถาเป็นภาษาไทยนะครับ อ่านออกนะครับเห็นไหม นี่ เราดูเส้นรัศมีเส้นกระจายตามพื้นเหรียญแบบนี้นะ แซยิด2538 นะครับ วัดธาตุมหาชัย ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะ